วัฏจักรแห่งการเรียนรู้ด้วยตนเอง ตามแนวคิดมอนเตสซอรี่ โรงเรียนวัดวรจันทร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต หนึ่ง ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนมอนเตสซอรี่ โรงเรียนวัดวรจันทร์ค่ะ กระบวนการหรือขั้นตอนในการดำเนินงาน วัฏจักรแห่งการเรียนรู้ด้วยตนเองตามแนวคิดมอนเตสซอรี่ มีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การเตรียมสภาพแวดล้อม จัดห้องเรียนแบบมอนเตสซอรี่ โดยแยกมุมกิจกรรม สี่ ด้าน ได้แก่ หนึ่ง หมวดชีวิตประจำวัน สอง หมวดประสาทสัมผัส สาม หมวดภาษา และ สี่ หมวดคณิตศาสตร์ โดยสื่อมอนเตสซอรี่ทุกชิ้น พร้อมใช้ สวยงาม ปลอดภัย เข้าถึงง่าย และจัดให้เหมาะสมกับเด็กค่ะ ขั้นตอนที่ สอง การสังเกตและชี้แนะ ครูสังเกตความสนใจ พฤติกรรม และพัฒนาการของเด็ก เลือกสื่อที่เหมาะสมกับระดับพัฒนาการของแต่ละคน คุณครูสาธิตวิธีการใช้สื่ออย่างช้าๆ เงียบๆ เพื่อให้เด็กจดจ่อ ขั้นตอนที่ สาม การลงมือเรียนรู้ด้วยตนเอง เด็กเลือกกิจกรรมเอง ทำซ้ำตามต้องการจนพึงพอใจ เด็กทำงานด้วยตนเองฝึกสมาธิ ความตั้งใจ และความแม่นยำ ขั้นตอนที่ สี่ การสะท้อนและต่อยอด เด็กจะเล่าเรื่องราวหรือวาดภาพกิจกรรมที่ทำในห้องเรียนมอนเตสซอรี่ พร้อมกับขยายผลให้คุณครูและเพื่อนๆฟัง จากนั้นคุณครูสามารถต่อยอดกิจกรรมของเด็ก โดยสามารถต่อเรื่องราวออกไป หรือเพิ่มเติมกิจกรรมจากการทำกิจกรรมมอนเตสซอรี่ในห้องเรียนได้ค่ะ ขั้นตอนที่ ห้า การประเมินและการวางแผนอย่างต่อเนื่อง ครูจะบันทึกพฤติกรรมรายบุคคลอย่างสม่ำเสมอ พร้อมกับวิเคราะห์จุดที่ต้องส่งเสริมหรือพัฒนาการเด็ก แล้วก็วางแผนการทำกิจกรรมถัดไปค่ะ และหลังจากคุณครูทำกิจกรรมมอนเตสซอรี่ครบทั้ง ห้า ขั้นตอนแล้ว คุณครูสามารถย้อนกลับไปสู่ขั้นตอนที่ หนึ่ง อีกครั้ง เพื่อเกิดวัฏจักรการเรียนรู้แบบยั่งยืนตามแนวคิดมอนเตสซอรี่ค่ะ ห้องเรียนมอนเตสซอรี่ โรงเรียนวัดวรจันทร์ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใด หรือข้อเสนอแนะ สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ